Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online สี่ อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับจะมาเปิดการ์ดดองนะครับ SVIP นะครับ เจ็ด วันนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับผม โอ้โห อี พี ที่สี่ อี พี ที่แล้วมานะครับ โอ้โห คนดูเยอะมาก ชอบเลยนะครับ ดูกันเยอะๆเงี้ยสนุกนะครับผม อี พี ที่แล้วนี่คุ้มจริงนะครับ มา มาดู อี พี นี้กันดีกว่า อี พี ที่ห้านะครับ นี่เลยครับการ์ดดอง รับก่อนนะครับผม ไป มาครับก็อยู่กันที่การ์ด การ์ดตังนะครับผม ตอนนี้มีอยู่ สามสิบห้าล้านนะครับ หกแสนนะครับ มาครับดูว่าเปิดหมดจะได้เท่าไหร่นะครับผม ไป โอ้โห รวยจริงๆ ช่วงนี้รวย มาที่ ห้าเค ถึง ห้าเอ็ม นะครับ สิบใบไปเลย สองแสน หลักล้านมาหน่อยดิ โอ้ไม่มา ห้าแสนตรง ห้าแสนเจ็ดนะครับ อันนี้ไม่เน้น เน้น มีอันท็อปท็อปอยู่ แสนถึงห้าแสน เอ้ย หมื่นถึงห้าแสนนะครับ ไปสิบใบ หลักล้าน โอ้โห ไม่ขึ้นล้าน สี่แสนเก้า ไป ขึ้นล้านหน่อย นั่นแหละ ล้านเดียวพอดี ล้านสามหมื่น ไปอีกสิบใบ ขอแพงๆ ขอแพงๆ โอ้โห สามแสน สองใบ ล้านสี่นะครับผม อี พี นี้น่าจะไม่ค่อยคุ้มมั้งนะ อยู่ที่อันนี้หรือเปล่า สี่สิบสองใบ ไปเลยสิบใบ ขอแบบ อี พี ที่แล้วอะ นั่นแหละ ห้าล้าน การล้านออกเปล่าวะนะสี่ล้านออกอีกแล้ว โอ้โห คุ้มอีกแล้ว การ์ดนี้เลย ไปอีกสิบใบ โอ้หกล้าน แสนออก โอ้ล้านสี่ออกอีกแล้วครับ อือคุ้มอีกแล้ว ไป อีกสิบใบ ขอสี่ล้าน สิบล้าน โอ้โห ขึ้นสิบล้าน สี่ล้านออกอีกแล้ว โอ้ สี่แสนออกอีก แปดแสนออกอีก เอาแล้ว สิบสองล้านแล้ว คุ้มจริงใบนี้ ไปครับ อีกสิบใบ โอ้ อันนี้ไม่มีอะไร ไปสองใบขอแพงๆโอ้โหสิบสองล้านหกแสนห้าหมื่นนะครับโอ้โห เอาเรื่องนะครับการ์ดนี้สุดยอดนะครับ สิบ เค ถึง สิบ เอ็ม นะครับ สุดจริงๆ มานี้อีกสี่ใบ เดี๋ยวเปิดไปเดิมก่อนหนึ่งใบ สองแสนว่ารัวเลย ปื๊ดห้าแสนสามแสนสามแสนโอ้โหล้านสามนะครับ โอ้ตังก็จากมีสามสิบห้าล้านขึ้นมาเป็นห้าสิบสองล้านนะครับผมเดี๋ยวก็ไปคิดอีกทีที่ท้ายคลิปเลยครับมาดู การ์ดนักเตะก่อนมาที่ท็อปสองร้อยนะครับผมเจ็ดใบนะครับไป ดิมาเรียเก้าหมื่นเรโดนะครับ มาที่การ์ดร้อยนะครับสี่สามใบไป โดออกมาอีกสิ ใครวะเนี่ย ยอริส สองแสนเก้า จะถึงคลิปที่แล้วไหมในคลิปที่แล้ว เจ็ดสิบเอ็ม กว่าเนี่ย ไป ใครวะเนี่ยสเตอร์ลิง แสนหนึ่ง ไปอีกสิบใบ ของแพงๆของแพงๆ ใครวะเนี่ยซาร่า หกแสนโหคลิปที่แล้วล้านสอง โอ้โหลดมาเยอะเลยถ้าจะไม่คุ้มซะมั่งคลิปเนี้ย ถึงเจ็ดสิบล้านปะก็ไม่รู้ป่ะ ใครวะเนี่ยดีบาร่าโอ้โห สองแสน โดไม่ออกคลิปเนี้ย ไม่แน่นะ แต่ที่ดองมาออกทุกคลิปเลยนะครับผมโด สามใบ กองเต้รู้เลย สองแสนสี่ มาเจ็ดแปดก่อนครับสองใบไป ใครวะเนี่ย เลโก้แอสอาร์สปาร์ตโอ้โห โอมานี่ มาท็อปห้าสิบนะครับสิบใบพอดีไป ขอโด เมสซี่ อืมมาอีกแล้ว ซาร่ามึงขึ้นล้านก็จะดีใจอะมึงไม่ขึ้นล้านไงมึงหกแสนเอง มาที่ท็อปร้อยแบบคัดนักเตะมั้งครับ ไปเจ็ดใบ โรนัลโดเท่านั้น ขายเอาโคดินโอ้โห สี่แสนอุ้ยแพงอยู่เนี่ย โคดินไม่น่าแพง มาที่สามสิบนะครับแบบไม่คัดไป ใครวะเนี่ยฮาซา เจ็ดแสนโอ้ยได้อยู่แพงอยู่นะครับ ริสเมอร์เทนโอ้โหห้าแสนเก้า เมื่อกี้ไม่คัดมาคราวนี้คัดกันดีกว่านะครับ top สามสิบแบบคัดนะครับโดห้าล้านเมสซี่สามล้านเนย์มาร์ล้านเก้านะครับผมสามตัวที่วอล์ก ขอเหอะขอโด นะสามตัวบนก็ได้ใครก็ได้ไป มา โอ้โห เด เค อาร์ เกือบจะถึงอยู่แล้ว เจ็ดแสนเจ็ด suarez สี่แสนโอ้โหได้อยู่นะ มาที่ใบนี้ครับเจ็ดสิบห้านะครับไลท์สามใบไป วอล์กด้วย ขายไว้นะ เบอร์เก้าเลวาน แสนเก้า ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ปีนี้เจ็ดสิบห้ามาแล้วมาที่เจ็ดสิบแปดนะครับสิบใบไป การเนโดต้องออกโอ้โหใครวะ อะไรวะเนี่ยอิวลิกเหรอ แสนเก้าเองโอ้โหอะไรวะ ไปใบสุดท้าย เตียโกซิวานะครับ มาที่ ที บี โอ นะครับมีสามสิบสองใบ ไปสิบใบโอ้ติดขัดอีกแล้ว ใครวะนะเบอร์เจ็ดอเล็กซิสโอ้เก้าแสนได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปเคลียร์ช่องนักเตะแป๊บนึงครับเดี๋ยวมานะครับ มาครับมาต่อกันที่ ที บี โอ ต่อเลยนะครับไป วอล์กมา อู้เดินอีกแล้วซาร่าเปล่าวะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว ที บี โอ sokratis ล้านสามมาแล้วครับหนึ่งตัว เห็นรองเท้าเหมือนกันคิดว่าซาร่าอีกแล้ว นะครับล้านสาม sokratis ได้อยู่ ไปอีกสิบใบ วอล์กมา เดินมาอีกโอ้โหเดินรัวๆใครวะ เทศอะไรวะเนี่ย ฮาบี โอ valencia ล้านสองมาครับ ล้านมาแล้วเริ่มมาแล้ว ฮิลอยซานี่หกแสนดาวินหลุย ล็อบเลน อีกห้าไป วอล์กมาอีกแล้ว ไม่เดินด้วยเบอร์สาม ฟิลิเป้หลุยเก้าแสนโอ้โหไม่เดินยังแพงกว่า มาที่ TB เจ็ดสิบสองนะครับมีเจ็ดใบไป วอล์กมา ไม่เดินยี่สิบเจ็ดใครวะ คามาลิกแสนแสนเก้านะ มาที่ TB เจ็ดสิบห้าบวกนะครับเจ็ดใบไป เดินด้วยใครวะนะ เบอร์เก้า suarez เหรอ เฮ้สี่ล้านห้า suarez ว่ะ หลุย suarez สี่ล้านห้าอลิซอนเบเกอร์แรดฟอร์ด อือหือ suarez มาเอาเรื่อง มาที่มันติรวม เจ็ดสิบห้านะครับผมรวม TT ไป ไม่วอล์กด้วย โล เลโก้ฟาเปาเก้อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออก <laughs> มาที่ NHD เจ็ดสิบแปดนะครับผมมีเจ็ดใบนะไปใบหนึ่งก่อน คาวานี่เจ็ดหมื่นอีกใบหนึ่ง มอนโตริโวห้าใบเลยพอดี วอล์กมาขอแพงๆ ใครวะนะโอ้โหไม่เดินเลยเบอร์เจ็ด พิโก้หกแสน โอ้โห เดินหน่อยก็ไม่ได้ ชิรู มาที่ NHD ท็อปสองร้อยนะครับมีสิบห้าใบ ไปก่อนใบหนึ่ง อ้วนฟาน ใบหนึ่ง NHD แปดสิบบวกแล้วครับใบเดียวไป ขอเดินขอเดินขอเดินเออ ใครวะโก อี เคใครวะ โหเลสยาชินสองล้านเอาเรื่อง ยอดนะครับสองล้าน ก็ยังดี มาครับใบนี้แปดสิบรวม TB ใบสุดท้ายแล้ว นะครับผม ไปขอเดินนะ ไป โอ้โหไม่เดินเลย TB มันไม่เดินเลยเบอร์สิบเอ็ด ดีมาเลยอ่ะสี่แสน ก็เดี๋ยวไปดูนักเตะที่เปิดได้กันนี้ว่าครับมาครับนักเตะก็ประมาณนี้นะครับผมที่เปิดได้นะครับ เดี๋ยวขอไปคิดราคาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับผมก็หลังจากที่ไปคิดคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนักเตะนะครับได้ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบหกล้านนะครับผมโอ้โหยี่สิบหกล้านนะครับแล้วก็ บวกตังค์นะครับที่เปิดได้นะครับอีก สิบเจ็ดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันนะครับผม รวมทั้งตังค์ทั้งนักเตะรวมกันในคลิปนี้นะครับได้ประมาณนะครับ สี่สิบสามล้านนะครับหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันนะครับผม ก็อยู่ในระดับที่ น้อยกว่าคลิปที่แล้วนะครับตั้งสามสิบล้านนะครับผมคลิปที่แล้วนี่คุ้มจริงนะครับ เจ็ดสิบล้านนะครับผมคลิปนี้ได้แค่สี่สิบก็ ก็การ์ดดองนะก็เอาไงได้ก็ยังไงก็คุ้มอ่ะ ขึ้นชื่อว่าการ์ดดองคุ้มหมดนะครับ <laughs> ก็ใครชอบใจนะครับผมอยากให้ผมดองต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็ กดไลค์นะครับผมกด Subscribe และที่สำคัญนะครับผมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป ที่ลงมาใหม่นะครับ ก็ผมมี Facebook Fanpage แล้วนะครับผมสามารถไปกด ไลค์ Facebook Fanpage ผมได้นะครับลิงก์ใต้ล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับผม ก็เจอกันใน คลิปต่อไปนะครับ การ์ดดองในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม